อุ้ยทำไมเกมเงียบจังเลยอะถ้างั้นก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคน วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Dark Hotel นะครับ โรงแรมแห่งความมืด เกมที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากชื่อเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะกดสตาร์ทไปเลยแล้วกัน หวังว่าข้างในจะมีเสียงเพลงนะครับ หรือว่าเสียงอะไรก็ได้ อ๋อ มาแล้ว อุ้ย ไม่สามารถปรับภาพอะไรได้ด้วยนะครับ คิดว่าเราน่าจะอยู่ในโรงแรมนะครับตอนนี้ มีเสียงเดินของเราครับ เราสามารถเปิดลิ้นชักได้ไหม ไม่ได้ ห้องน้ำอะ เฮ้ย ห้องน้ำห้องเราไม่ใช่เหรอ ทำไมมันล็อกล่ะ มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า เปิด <laughs> เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตู้เสื้อผ้านี่ห้องเราหรือเปล่าเนี่ย รูปภาพ อ๋อ นึกว่ารูปภาพเดียวกันหมดนะครับ มีรูปภาพที่เป็นเหมือน ต้นไม้ แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนจะเป็น อ๋อ น่าจะรอยเปื้อนเฉยๆนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะเดินออกจากห้องไปเลยนะครับ เฮ้ย สรุปมันเปิดยังไงเนี่ย เฮ้ย ออกก็ไม่ได้ ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ หรือว่าเราต้องกดค้าง แล้วก็ลากออก ไม่ใช่ อ่ะ ตายแล้ว กูอยู่ในนี้ตลอดไป <laughs> อะไรอ่ะ ถ้ามีเสียงเงี้ย แสดงว่าออกได้แล้ว <laughs> จากที่เราเล่นเกมนี้มานานนะครับ ก็ยังออกไม่ได้อยู่ดี โอ้ย โอ้ย ใครเปิดประตูให้อ่ะ ที่มันเปิดไม่ได้นี่ ห้องน้ำก็แล้วกัน สว่างสุดแล้ว อุ๊ย ใครเคาะ ไม่มีคนอยู่ครับ โอเค <laughs> แล้วมันก็ไป เฮ้ย อาจจะเป็นโค้ดก็ได้นะครับตรงนี้ 1 แล้วก็2 1เว้น2โอ้โห ข้างหน้ามืด โอ้โห เปิดไฟแล้ว ฮะ เลือดเหรอ เอาจริงดิ เปิดกันอย่างนี้เลยเหรอ แล้วมีเทียนนะครับ 2 อัน ผมว่าเราออกได้แล้วแหละ ไม่ได้อีกแล้ว อะไรอะตะกี้ยังออกได้อยู่เลย โอ้ ไปไหนดีเข้านี้ก็ได้ โอ้ ตัวมันเริ่มเลย ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ยังอยู่จริงด้วย ใครนะ ออก ผมไม่รบกวนแล้วครับ ไปยัง โอ้ กูต้องเดินไปหามันเหรอ มันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วอะ เอาจริงดิ โอ้ ตัวมันเริ่มเลยนะ เข้าไปดีๆสักทีหนึ่ง นี่น่าจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายปิดประตูแม่งเลย ไม่อยู่แล้ว โอ้โหห้องน้ำนี่ไม่มีอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องสร้างมาก็ได้นะเอ๊ะหรืออุ้ยตกใจนึกว่าขาคนเฮ้ย ไปยัง โหยังอยู่เลย ปกติผีมันต้องแวบๆไม่ใช่เหรอ ทุกคนครับ เอานะ พร้อมกัน อย่าหลับตา อย่าหลับตา ไป หายไปแล้ว เลข6และกุญแจ เราได้กุญแจมาแล้วครับ เหมือนในนี้จะมีรูปนะแต่ว่าเปิดไม่ได้ เอ้ย แต่ทำไมอันนี้หยิบได้ แต่มืดมืดไป มืดไม่ดูก็ได้ โอเคครับเรามีเลขอุ้ย <laughs> เรามีเลข6เนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวเดินออกไปเลยแล้วกัน โอ้ dark hotel จริงโรงแรมบ้าอะไรเนี่ย มีใครมาบริการเราไหม โทรเรียกพนักงานก็ได้ เอ้ยเราได้อะไรมาบ้างอะกุญแจกับเลข6โอเค ห้องอื่นน่าจะต้องล็อกหมดแน่นอนเลย อุ้ย อุ้ยเขาน่ากลัวด้วยอ่ะ โอ้ย ไปฝั่งนู้นก่อนก็ได้6นี่ไงเลข6 <laughs> โอ้ยลงล่างได้ด้วย ซ้ายล่ะ ซ้ายไม่มี ขวาล่ะ ขวาก็ไม่มี ลงล่างก่อนดีไหม แล้วนี้อะไรอ่ะ โอ้ยวงกลมปีศาจนะไม่ค่อยอยากอยู่เลย วงกลมบูชายัน หรือว่าทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง อุ้ย บันไดอ๋อลงไม่ได้ โอเคลงไม่ได้ <laughs> ก็คงลงไปหาเจ๊คนนั้นใช่ไหม ไฟก็ไม่มี เป็นเกมผีที่ไม่มีไฟฉาย เหมือนควายที่ไม่มีนกเอี้ยงเฮ้ย <laughs> เอาไงดีครับทีนี้ผีมันออกจากทางนี้ แล้วมันก็เดินไปทางนี้ เราต้องเข้าไปทางนี้ก่อน โอ้โห ตัน แบบ แกต้องมาทางนี้เท่านั้น1410เลข6ไม่นี่ลงได้ แล้วขึ้นนะ ขึ้นก่อนดีกว่า อุ้ยมืดตึ๊บเลย เฮ้ย หูแว่วเพลงหรือเปล่า เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมืดมากเลยนะ มันมืดแบบ มืดเกิน อ๋อ ตรงนี้น่าจะตันแล้วแหละ เอาหลังถูเอา ทำขึ้นมาทำไมอ่ะชั้นเนี้ย ก็คือต้องลงล่างสินะ เฮ้ย อันนี้มันเปิดอยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือมันไม่เปิด มันเป็นเพียงสีขาว โอเค เขาน่าจะให้เดินทางนี้แหละ เลข6กับกุญแจ เฮ้ยหันซ้าย เฮ้ยเชื่อเฮ้ยตกใจ เฮ้ยหันขวา ห้องไหนห้องไหนก็เปิดไปได้ เจอแล้ว reception สวัสดีครับคุณพนักงาน ไม่มีพนักงานด้วย หรือว่าเจ๊คนนั้นจะเป็นพนักงาน แต่เจ๊ตัวสูงไปนะ อุ้ย cutscene อุ้ย กันนิดนึง ก็ตกใจอยู่ โอ้ทำไมดนตรีเป็นอย่างนี้ล่ะ เลข6ห้องเดิมเลยห้องเราหรือเปล่า ทางนี้เหมือนน่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่า ขึ้นไม่ได้ ไม่มีทางให้ขึ้น หรือว่าขึ้นได้ บันไดล่องหนเหรอ เฮ้ย จริงด้วย แต่ว่าเดินไปตรงนู้นก่อน ตรงนู้นมันจะเป็นทางตันเช็คให้ชัวร์จะได้ไม่ต้องลงมาอีกทีนึง โอ้ไฟฉายสักอันนี้เราจะได้ไม่ต้องเดินมาไกลขนาดนี้เลยนะ โอเคครับเดินกลับนะครับ บันไดพิศวง บันไดที่ไม่มีบันได เพลงเกสโนวา อุ้ยติด ขึ้นไม่ได้ ต้องลงสินะอุ้ยอุ้ย อุ้ยดนตรีดับไปแล้ว ดนตรีดับนะครับมีอยู่2อย่าง ไฟล์มันเล่นเสร็จแล้ว อุ้ยอุ้ย กับอีกอย่างหนึ่งคือ เรากำลังจะตกใจ จะเป็นยังไงกันนะ ผมคิดว่าเราอาจจะต้องเดินกลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็เลข6เลข6กับกุญแจ คือประตูมันมีเต็มไปหมดเลยไม่รู้จะเอากุญแจไปใช้กับอะไร ห้องนี้ไหม ใช้กุญแจยังไงดีกว่า ห้องไหนก็ใช้ไม่ได้ เจ๊คนนั้นไปไหนแล้ว ก็ไม่รู้ รอบนี้น่าจะเจอแล้วนะ แต่เขาก็ไม่ได้แว่เราเท่าไหร่ใช่ไหม หรือว่าแว่วะ โห แข็งปักเลย ใครเนี่ย กูหรือเปล่า โอ้เราต้องเดินไปจริงกันเนี่ยโอ้เลือดสาด เอาละครับทุกคน เรากำลังทำในสิ่งที่ คนในชีวิตจริงเขาไม่ทำกัน โอ้โห โอ้โห <laughs> แล้วเราก็ตามด้วยนะ โอ้ย เอาไงดีอะห้องนี้เหรอ ห้องนี้ดูน่าสงสัยสุดแหละเลข6มันชัด หรือว่าเราคิดเอง ต้องกลับเข้าไปสินะ เลข6เฮ้ยห้องเดิมปะเนี่ย6 6 2ตัว อุ้ยเขาโดนดึงไปไหนอะทำไมเขาหายไปแล้ว เลข6ตัวที่1เลข6ตัวที่2อ้าวกูเก็บกุญแจได้อีกแล้ว ยังไม่ได้ใช้เลยให้เก็บกุญแจอีกแล้ว เอามาเคลียร์ในนี้ก่อน เผื่อมีกุญแจดอกที่3น่าจะไม่มีนะครับดนตรีดับอีกแล้ว ไม่ดีเลย อันไหนก่อนขวา โอเค ถ้าเราจะหันซ้ายเราต้องเดินไปทางขวานิดนึงก่อน อันนี้ล่ะ เฮ้ยชึบ อ่ะ อันนี้ลงไม่ได้ถูกไหม ลงไม่ได้แล้วขึ้นได้ไหม เฮ้ย โห ไอ้ขี้โกง หลอกให้กูตกใจ อุ๊ยเอากุญแจวาง อุ๊ย มีเสียงประตูแอดด้วย อ๋อเอากุญแจมาวาง แล้วจะปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ย ตกใจไหมทุกคนตะเกียโคตรตกใจเลย หนุ่ยห้องแวบๆไฟก็ไม่ดี โรงแรมอะไรเนี่ย ไม่ต้องมาให้รีวิวเลยนะ <laughs> อุ๊ย สองศพ ลงไปได้ไหม เอาจบเลย N นี่คือชนะหรือ N แพ้ อ้าว ไม่รู้เลย N ชนะหรือ N แพ้ อย่างนี้ต้องทำไงครับเล่นอีกรอบ ไอ้สักทีหนึ่ง รู้นะว่าเจ๊จะมาผมจะหันหลังเดินไป <laughs> วางไว้ลูก สองดอก เปิดแล้ว โอเคครับ มีสองศพเหมือนเดิมนะครับ แต่ครั้งนี้ผมจะไม่ลงไปเดี๋ยวผมจะลองไปเซอร์เวย์ดูข้างล่างก่อนว่าข้างล่างมันมีอะไรอีกหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอ่ะ <laughs> ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ากุญแจสองดอกมันอาจจะ ทำอะไรได้สองอย่างนะครับไม่ใช่สองดอกแล้วมันแบบมาอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ถูกต้อง <laughs> เก็บตั้งสองดอก แล้วมันดาวมีตั้ง5แฉกอุ้ยนี่ไงนี่ไงประตูนี้เปิด ห้องใหม่ เอ๊ะ ไม่ดีเลยนะ ห้องเนี้ยต้องเข้าไปเหรอ เฮ้ย โอ้ย1410ห้องใคร โอ้ นี่ถ้าเราออกจากเกมไปโดยที่ไม่เข้ามาตรงนี้ก่อนเนี่ยเราไม่ได้อีกจึ๊กหนึ่งนะเนี่ย <laughs> มีอะไรเปลี่ยนไปไหมไม่มี เราน่าจะ เปิด ห้องอะไรได้บ้างนะห้องมันเยอะดีอ่ะมันน่าสำรวจ แต่ก็ไม่น่าสำรวจเสมอไปหรอกนะ ลองเข้าไปทีไหม เพื่อเจออะไรดีๆ เผื่อแบบหยิบอะไรได้กุญแจอีกหนึ่งดอก ก็น่าจะไม่มีแล้วแหละ ปิดประตู โหรอบนี้มันมืดมากเลยอะ เฮ้ย ห้องเรายังเข้าได้อยู่ เอาละ อาจจะไปต่อได้นะครับ เลข6ยังเหมือนเดิม เหลือแค่2อัน จุดเทียนไม่รู้จุดไว้อยู่แล้วเปล่าจำไม่ได้ ห้องน้ำอะ ห้องน้ำยังเหมือนเดิม ไม่มีการเปียกพื้นไม่เปียก ไม่มีใครมาเปิดน้ำมองไม่เห็นหน้าตัวเองเหมือนเดิมกระจกอะไรก็ไม่รู้ หยิบรูปมาดูรอบนึง อ้าว หยิบรูปไม่ได้ รูปไหนดี ไม่ได้แล้ว น่าจะถึงตอนจบของเราแล้ว นั่นคือการขึ้นไป อุ้ย เลือดนี้มีมานานหรือยัง กุญแจ2ดอก หมายความว่าไง อุ้ยทำไมมันเงียบแบบ น่าขนลุกอะมันเงียบแบบเงียบเกินอะ ก็จะมี เป็นผ้าห่ออะไรสักอย่างหนึ่งที่มีรูปร่างเหมือนคน อยู่2อัน ช่วยเขาได้ไหมเฮ้ยนี่ไงเราไปยืนตรงนี้ได้ไหมจุดที่ยืน มันมีจุดให้ยืนอยู่ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ไปแล้วหล่นอ่าวเอ็น ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับก็น่าจะจบแบบนี้แหละ สำหรับเกม Dark Hotel นะครับน่ากลัวนะก็มีผีตัวเดียวแล้วก็มีศพ มีเลือด ก็มีแค่นี้แต่ว่า สิ่งที่น่ากลัวก็คือ jump scare ครับเหมือนเกมที่แล้วเลย <laughs> โอ้โหหลอนไปหมดแล้วเกมพวกนี้ เล่นแล้วเครียด <laughs> เล่นแล้วมืด <laughs> หน้ามืดไปหมดแล้วโอเคครับก็จบเพียงเท่านี้ครับกับ Dark Hotel นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะครับถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วถ้าใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามมาเป็นพวกเดียวกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Dark Hotel และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ